อำนาจเจริญ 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 คอยคนอำนาจเจริญ
จังหวัดอำนาจเจริญ มีผู้บรรพชาอุปสมบทตามโครงการจำนวน 99 คน โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนากิจจาธร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ ให้ใช้วัดบ้านเก่าบ่อ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นสถานที่ดำเนินงานโครงการ ตลอดจนเป็นที่จำวัดของพระนวกะที่บรรพชาอุปสมบท วันที่ 14 กรกฎาคม 2567 จัดพิธีปลงผมนาค พิธีทำขวัญนาค พิธีมอบผ้าไตร พิธีบรรพชาและอุปสมบท วันที่ 16 กรกฎาคม 2567 พิธีทำบุญตักบาตร ณ วัดบ้านเก่าบ่อ ตำบลหนองแก้ว อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีการปฏิบัติธรรม เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา แผ่เมตตา ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และในวันที่ 3 สิงหาคม 2567 ได้จัดทำพิธีลาสิกขาของพระนวกะที่บรรพชาอุปสมบทตามโครงการ
อำนาจเจริญ อำนาจ
ในการอุปสมบทในครั้งนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งการบรรพชาอุปสมบทของอาตมา ถือได้ว่าเป็นการอุปสมบทที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง 1. เป็นการถวายพระราชกุศล 2. เป็นการฝึกในเรื่องของความเพียร ความพยายาม ความอดทน ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านได้เมตตาให้การสั่งสอน สำหรับการบรรพชาอุปสมบทในครั้งนี้ อาตมาถือได้ว่า ได้รับอานิสงส์ของการฝึกฝนจากครูบาอาจารย์ ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หลังจากที่ขาลาเพศตามโครงการบรรพชาอุปสมบทแล้ว ซึ่งธรรมที่อาตมาจะได้นำไปใช้ ก็คือในเรื่องของทานศีลภาวนา ทานก็คือการทำบุญ ทำบุญอย่างต่อเนื่อง บุญที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นวาสนาและบารมีตามมา ส่วนในเรื่องของศีล ทุกคนต้องมีอย่างน้อยก็คือเบญจศีล ก็คือศีลห้า ถ้าประพฤติปฏิบัติได้ ก็ล้วนแต่ประเสริฐยิ่งแล้วสำหรับปุถุชนคนธรรมดา ส่วนในเรื่องของภาวนา ครูบาอาจารย์ หรือหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร ท่านได้เน้นย้ำในเรื่องของภาวนา ภาวนาก็คือการบังคับจิตของเราให้นิ่ง ให้มีสมาธิ ให้ไม่มีความประมาท ซึ่งทานศีลภาวนา สามารถที่จะนำไปใช้กับทุกๆคนได้เป็นอย่างดียิ่งเดินพร
ขอให้ทรงสิริสวัสดิ์พิพัฒน์พรสถิตอมรรัตนาโกสินทร์สัพพทุกโศกหายมาปายราคินใสงามคือแก้วมณีแววเมืองอินทร์องค์พระวิสุทธินปวงข้าทุกชีวินถวายพระพร